แสงสว่างกำลังกลายเป็นเมล็ดพืช
ต้นไม้อัศจรรย์ที่จะคอยปกป้องคุ้มครองปวงชน เวลานี้ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกตาไม่มีใครเคยพบเห็น มันควรจะปลูกลงดินเมื่อใด หรือควรจะงอกเงยขึ้นที่แห่งหนไหน ต่างขึ้นอยู่กับหัวใจและความฝันของผู้ที่ตัดสินใจปลูก มอบชีวิตให้แก่มันเถอะนะ เอ หรือว่านี่คือ นิรันดร์ยืดเวลาออกเป็นอนันต์ และความฝันทำให้ทุกช่วงเวลาเปล่งประกาย ทั้งสองเติมเต็มซึ่งกันและกัน ซัคเครตซากุระจึงไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎแห่งสวรรค์ และเบ่งบานในความมืดมิดได้อย่างอิสระ บัดนี้ฝันร้ายได้สลายหายไปแล้ว และความปรารถนาสำเร็จเป็นจริง ฉากที่เราต้องการยังคงรอคอยอยู่เบื้องหน้า แต่น่าเสียดาย ที่ข้าไม่มีโอกาสได้เห็นอนาคตของอินาซึมะ และไม่มีโอกาสได้ร่วมเดินทางกับเจ้าอีกแล้ว เจ้ารู้ไหม เอ ตอนนี้ข้ามีความสุขมาก เพราะความปรารถนาสุดท้ายของข้าเป็นจริงแล้ว นางนี้หน้าตาของเจ้าช่วยปกป้องฮายานะให้ข้ามานักต่อนัก ข้าคิดมาเสมอ ว่าข้าติดค้างเจ้ามาโดยตลอด ถึงแม้ข้าจะตอบแทนเจ้าได้เพียงเล็กน้อย แต่จนกว่าเจ้าจะตื่นขึ้น และพบกับการเผชิญหน้าครั้งใหม่ ข้าหวังว่าซัคเครตซากุระจะช่วยซื้อเวลาให้กับเจ้า เป็นไงล่ะ <laughs> มันคงจะแสดงผลแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ คงต้องบอกลากันจริงๆแล้วล่ะ เอ ลาก่อนนะ มาโคโตะ